ครับจากร้าน บี เค การเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัวนี้เป็นรถเอวอ่อนนะครับ ตัวนี้เป็นยันม่านะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ประหยัดนะครับ แล้วก็พิเศษตรงไหน ระบบเกียร์เป็นระบบ high นะครับ คือเป็นระบบ high ปรับแบบ high speed นะครับ คือรถวิ่งไปสามารถเลื่อนแบบเป็นเร็วเร็วได้เลยครับ แล้วก็ low ได้นะครับ โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ นะฮะ อ่ามีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ก็คันนี้เป็นระบบพวงมาลัยนะฮะเอวอ่อน dump ได้นะครับ ประมาณ ห้าร้อย โล เป็น โฟร์ wheel นะครับ อ่าส่วนตรงนี้เราก็อาจจะระเบียให้หมดแล้วนะครับ ก็ dump ก็คือตัวนี้เป็นเดิมๆนะครับไอ้เรื่องสีเรื่องอะไรนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ก็คือใช้งานได้ หรือลูกค้าจะทำสีก็จ่ายส่วนต่างนะครับ หรือว่าถ้าเอาไปใช้งานก็ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ นะฮะ นี่นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ นี่นะครับ นี่นะ เครื่องดีเซลนะครับ เป็น แอล เจ็ด นะครับ นี่นะครับ ยุคประหยัดนะครับ ยุคนี้นะครับ อ่าดูนะครับ ลองดูนะครับ มีอะไรบ้าง เกียร์ก็มีเดินหน้าสองเกียร์นะครับ แล้วก็ถอยหลังหนึ่งเกียร์ แต่สองหน้าเดินหน้าสองเกียร์นะครับ มันสามารถ ปรับ high กับ low speed ช่วยได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับ ลองเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับเกียร์หนึ่งนะครับ เราวิ่งเกียร์หนึ่งใช่ไหมครับ อ่าเกียร์ถอยลองถอยก่อนนะครับ ไม่ได้ถอยแล้วลองลองใช้เกียร์ speed ช่วยนะครับ นะนะฮะมันจะเร็วขึ้นนะครับ ครับ นี่เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ใช้ระบบเดินธรรมดานะครับ นะ นะครับมันไปได้หมดแล้วครับโฟวิวแล้วครับ จะถ่ายคลิปเหรอ ถ่าย